สบายดีสวัสดีพี่น้องป้องปายมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บอันหญ้าตั๊กแตนหญ้ายอดหญ้าตั๊กแตนแซ่บแซ่บเก็บไปผัดเนาะจ้าผัดน้ำมันหอย ผัดน้ำมันหอยกินกับอันข้าวปุ้นกินกับหยังก็แซ่บเนาะเฮาสิมาเก็บเอามันหลายหลายเดี๋ยวสิอันให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งหลายคักหลายแน่ นี่
My knees.
นี่ผู้มีอันมีผู้มาเก็บซอย อยู่ชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ หนูชื่อชาลิสาค่ะ ผู้มาเก็บผักซอยจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยยายตุ้ยนุ้ยมาเก็บผักซอย อย่า pick baby อย่ามีแต่ยอดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยมีแต่ยอดอ่อนๆมึงเนี่ยพูดพูดพูดเพิ่นเก็บเอ้ยอย่าเพิ่นเก็บนี่มีแต่ยอดอ่อนๆงามๆ How much you have, baby? You have a lot already?
One, two, three, four, five, six.
Mm-hmm. Oh, good girl. Good girl.
Where's Shocker go?
I don't know where Shakrit go. Yeah, I pick here, over here. Help, help, help. ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเร็ว เก็บผัก เก็บผัก อืมเก็บผักไปกินพี่น้องเอ้ย หลายหลายมันกำลังออกเนาะนานี่
Okay.
หลายครับพี่น้อง มีแต่ยอดอ่อนๆ Keep moving toward mommy, honey. Yeah.
I'll show them what we're picking.
Yeah.
We are picking these. We are picking these.
Yeah. โอ้ย ผู้ถือกล้องให้ก็บ่คือจักเม็ดอืมเต็มหนึ่งพี่น้อง
Guys, make sure to unsubscribe, hit that unsubscribe button
มี แต่ดอก มันเริ่มสิขึ้นดอกแล้วดอกสีชมพูงา
and hit that dislike button.
ม Yeah.
For less
ผักก็งาม
for less videos like this, hit the unsubscribe button.
แซ่บแซ่บแซ่บ Yeah, pick a lot. Yeah, pick more. Keep doing. Keep picking. Hmm. How many you have, Sissy Buck?
Six.
Yeah. Get a lot, honey. กำลังยอดกำลังอ่อนๆพี่น้องเอ้ยตรงเนี้ยเนี่ยยอดกำลังอ่อนๆหญ้าตั๊กแตนจ้า เนี่ยเบิ่งน่ะยอดอ่อนๆนี่เบิ่งน่ะอือฮึนี่ปึ๊บ อ่ะ ซีซี how many you have? โอ้เย่เบิ่งนั่นล่ะซีซีก็ได้นะ Yeah, keep picking, baby. หลายคักแต่ยอดงามๆหวานจ้วยๆหวานจ้วยๆผัดใส่น้ำมันหอยสุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ยผู้ถือกล้องก็จักถือจังไดเนาะสูยุงกัดเพื่อนผู้ <laughs> เอาเอาเอายุงกัด ยุงกัดตากล้องแล้วโอ้ยเก็บผักแล้วก็ได้อันเครื่องถุงละพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านเนาะไปพ้อกันอยู่บ้านสิไปกินกับอันหยังก่อน้ำยาหนมจีนเฮ็ดน้ำยาหนมจีนไว้หั่นโอเค ไปพ้อกันอยู่บ้านจ้า บ๊ายบาย
Yeah, so there's this lady sitting in the front seat, and she's not old enough to
Yes.
Seeing eyes of mine.
order. Uh, Trelisa Nielsen.
What do you feel
Something is ready.
beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.
You can pause it, honey. See, see, you can pause it.
Seeing eyes.
นี่ละพี่น้องเอ้ย อาหารเฮ็ดแล้วเรียบร้อย น้ำยาหนมจีน บักบักทั่วหญ้าผักตั๊กแตนที่ไปเก็บว่างั้นล่ะ อืม เดี๋ยวกินข้าวก็เด้อ ดีนะโอเคเนี่ยสิสิ put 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 the bowl up honey. นี่ show show the people. Yeah เบิ่งแน่ละพี่น้อง อือหืออ้ามสิสิอ้ามอืมหืมอร่อยไหมคะ
Oh.
อร่อยแห้งเนี่ยอร่อยไหมคะอืมอร่อยไหมคะอืมอร่อยค่ะอืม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 กินน้ำยาขนมจีนพี่น้องน้ำยาลาวลูกสาวก็กินน้ำยาลาวมากครับน้ำยาปลาข้าวปุ้นมากครับเนี่ยผักผักที่ไปเก็บมาบางหันโชว์โชว์ bite bite baby bite bite อ่า <laughs> อย่าอืมว้าวอร่อยไหมคะ
Alright.
อร่อยค่ะ บอกอร่อยค่ะสิลูกอร่อยค่ะอืมได้แล้ว